บรรดาพระอารามหลวงต่างๆที่มีอยู่ทั่วประเทศเป็นจำนวนหลายร้อยพระอารามนั้นเป็นพระอารามที่มีธรรมเนียมประเพณีนะครับหากเป็นพระอารามหลวงคือเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างไว้ก็ดีหรือว่ามีผู้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลและทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ก็ดีเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระอารามที่จะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีกฐินพระราชทานครับ ซึ่งในกรณีที่มีวัดพระอารามหลวงจำนวนมากอย่างนี้ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หน่วยงานหรือแม้แต่คณะบุคคลต่างๆขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินไปทอดถวายตามพระอารามหลวงทุกแห่งในประเทศไทยหรือภายในพระราชอาณาเขตได้นะครับที่เรียกว่ากฐินพระราชทานแต่ได้ทรงสงวนจำนวนพระอารามหลวงไว้16วัดครับเป็นวัดที่มีความสำคัญเช่นเป็นวัดประจำรัชกาลเป็นวัดที่มีความผูกพันเกี่ยวเนื่องกับพระราชวงศ์มาช้านานและก็จัดเป็นพระอารามที่เสด็จพระดำเนินด้วยพระองค์เองหรือโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมวงศ์เสด็จแทนพระองค์ไปในแต่ละปีครับ เมื่อ พระองค์ผู้ครองพระกฐินครองผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมานั่งประจำที่อาสนสงฆ์ มีเสียงกังสดาลบอกให้สัญญาณเพลง หยุดนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนเครื่องบริขารกฐินครับ โดยที่มีพระราชวงศ์อีกหลายพระองค์นะครับทรงต่อแถวอยู่โดยลำดับถัดจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชไปยังบริเวณโต๊ะที่วางเครื่องบริขารกฐินซึ่งอยู่ท้ายอาสนสงฆ์โปรดสังเกตนะครับว่าแถวพระราชวงศ์นั้นโดยปกติแล้วจะผินพักไปสู่ด้านที่เป็นที่ประทับอยู่นะครับแล้วก็ส่งของต่อกันมาโดยลำดับ ยกเว้นแต่ของบางรายการซึ่งเป็นของมีคมหรือเป็นเครื่องมือก่อสร้างนะครับพระราชวงศ์จะทรงผินพักสู่ที่อาสนสงฆ์แทนแล้วก็หันพระปฤษฎางค์ไปทางด้านที่เป็นที่ประทับนะครับ นี่คือรายการของสุดท้ายครับ ที่เมื่อกี้นี้ผมได้กราบเรียนว่ามี ของที่เป็นวัสดุก่อสร้างครับแต่ถัดจากนั้นไปแล้วเป็น เครื่องบริขารกฐินปกติก็ผินพักสู่ที่ประทับเช่นปกติครับ เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนเครื่องบริขารกฐินจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสด็จพระดำเนินกลับไปประทับพระราชอาสน์ดังเดิม เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญพระเต้าทักษิโณทกเข้ามาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงหลั่งทักษิโณทกนะครับในระหว่างนั้นพระสงฆ์จะได้ถวายอนุโมทนา
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตชินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง อา ลัง อัคคิพุตตังมุขายัญญาสาวิสิสันตโสมุขัง ราชามุขังมนุสสานังนาทีนังสาคโรมุขัง นักขัตตานังมุขังจันโทอาทิโจตปตังมุขัง ปุญญมากังขมานานังสังโฆเวชยตังมุขังพนิสามะมยังคาถาการทานปชีติกา เอตาสุนันตุสักกัจจังราชาชิยกามิโน อาเลทะทานติสปัญญาวทานโย เวตมันจรากาเลนะทินังอริเยสุปุจุโกเตสุตาชิสุเวปัสสนมนาตัสสวิปุรา ติลาทินาเยตัสสะอนุโมทันติวายาวัจจังกโรติวานเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาสเตอปติวานติโตยัตถตินังมหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ อติเตกะวัสสตังชีวตุ อติเรกะวัสสตังชีวตุ อติเรกะวัสสตังชีวตุทีคายุโกโหตุอโรโกโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโกโหตุสุขิโตโหตุ ปรมินทรมหาราชาสิทธิกิจจังสิทธิกมัง สิทธิลาโภชโยนิจังปรมินทรมหาราชวรสะ พสุสัพพทาขอถวายพระพร ตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาตุขโรก ยาเวลาโสกาสาจุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโคตังมุทิยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต